ที่นี่คือที่หลักล่ามช้างของตาสามโมยายเพชรตอนที่สมัยท่านยังเลี้ยงไว้
อ๋อ กับนี่หลักไม้เป็นหลักไม้
หลักไม้นี่คือยัง
ฝังดินอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
ฝังดินอยู่ยังคลอดอยู่เลย
อ๋อนี่นะ
รอยที่คลอดนี่
นี่มีรอย
รอยคลอดนี่โซ่นะ
อยู่เลยนะ ครับ
ผูกโซ่ไว้
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการจับเข่าคุยทางภาคใต้ทีวี อยู่ที่วัดพระเกิดอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นวัดที่มีความเก่าแก่ เชื่อมโยงกับตำนานพระเกิด และตำนานพระนางเลือดขาว เราจะมาติดตามบรรยากาศของวัดที่นี่กันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ นี่เราจะไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีคนมาตามหาเยอะไหมครับจุดนี้
ก็มีมานะ แต่ตอนนี้ก็มันเป็น ตั้งโควิดไปนี่มามันก็เหลือเบาบางลงน้อยหนึ่ง
ครับ
แต่ไอ้เรื่องบวชก็โอเค บวชก็ยังมาต่อเนื่องอยู่
โอ้นี่นะเรา เมื่อกี้มีนักข่าวเข้ามาถามว่าอยู่จุดตรงไหนผมไม่รู้มาก่อนบอกมีด้วยเหรอ
มี
ก็เลยเอาไปถามพระอาจารย์เมื่อกี้นะครับ
ใช่มี
ก็เลยบอกว่ามีเนี่ยได้มาดูกันนะครับ
ที่ของเก่ามันก็อาจจะไม่เหมือนของใหม่นะ
ครับ
ถ้ามาบูรณะมาเสริมมาปลูกมาแต่ง
อ๋อนี่มีการแต่งบูรณะขึ้นมาใหม่
ใช่เมื่อก่อนมันอาจจะหลายสิบปีมาแล้วมันตั้งโอ้โหวัดก่อสร้างมาเป็นร้อยปีอย่างเงี้ย
ครับ
นั่นเป็นร้อยปีเป็นพันปี ไอ้บางอย่างที่เสื่อมเราก็ต้องบูรณะ
ครับ นี่มีเป็นต้นโพใหญ่
แล้วพอนี้มาจากเห็นท่านเจ้าวัดบอกอะ มาจากอินเดียมั้งเว้ย
อ๋อมาจากอินเดีย
ต้นไหนไม่ทราบสองต้นนี่นะมาจากอินเดียแกไปพามา
มีสองต้นนี่หนึ่งต้น
ใช่
อ๋อมีหนึ่ง สองแล้วก็สาม
นั่นแหละมาจากอินเดียต้นไหนไม่ทราบนะ
ครับ ครับนี่เรามาดู บ่อน้ำ ศักดิ์สิทธิ์นะครับของวัดพระเกิด อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับ นี่เป็นบ่อน้ำที่มีการบูรณะขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่เมื่อก่อนมันจะไม่ขนาดนี้คือเราก็เอามาให้คนรุ่นหลังได้เห็นไง นี่ต้นโพสองต้นสามต้นนี่เห็นว่ามาจากเอาพันธุ์มาจาก อินเดียต้นที่หลวงพ่อไปอินเดียมานะถือว่างั้นนะ ต้นโพมันโตไวนะ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่อยู่ภายในวัดนะฮะ
มีโรงเรียนใกล้วัด มีศูนย์เด็กเล็ก
ศูนย์เด็กเล็กอยู่ตรงไหนครับ
ศูนย์เด็กเล็กอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อนี่ศูนย์เด็กเล็กอยู่ตรงนี้นะนี่ศูนย์เด็กเล็ก
ใช่ศูนย์เด็กเล็กไปใส่ป้ายได้ศูนย์เด็กเล็ก
ครับแล้วก็มีโรงเรียน
โรงเรียน ตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาเลยนะ เล็กน้อย
รบกวนพระอาจารย์
ว่า
นมัสการพระอาจารย์ไปเยี่ยมจุดของ พระนางเลือดขาวอีกทีหนึ่งครับ
ไปอีกรอบใช่ได้เลย
ครับวันก่อนถ่ายไม่ละเอียด <laughs> มาดูภาพเนี่ยมันต้องถ่ายใหม่ ครับจุดนี้ วัตถุประสงค์ที่สร้างขึ้นมามีแนวยังไงครับ
คือก็คงไว้นะคงไว้ให้เหมือนที่เขาประวัติเขาว่าเคยอยู่ที่นี่เคยเป็นลูกของ เคยเป็นลูกเลี้ยงของตาสโมยายเพชรนะ ก็ไม่อยากให้ห่างกันนะให้อยู่ในใกล้กัน
ครับ
ก็เอาท่านเจ้าวาดก็เอามา ปฏิสังขรณ์เรื่องเอามาบูรณะเรื่องมาทำใหม่
ครับ
ก็สร้างตรงนี้เมื่อก่อนจะอยู่ตรงนี้ใต้ต้นโพ เมื่อก่อนรูปปั้นจะอยู่ใต้ต้นโพพอดีท่านเจ้าวาดเขาก็ ให้อยู่เป็นที่เลยนะ ตาสโมยายเพชรช้างนี่มันมาด้วยกัน
ครับ
เขาก็เอามาสร้างไว้ตรงนี้
อันนี้คือจุด
จุดที่
ที่เป็นศาลาที่สร้างขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่สร้างขึ้นมาเมื่อปีที่แล้วนี่แหละสร้างขึ้นมาใหม่ตอนต้นจะอยู่ใต้ต้นโพต้นนู้น โพต้นนู้น พอดีเห็นว่า ตาสามโมน่ะ กายเพชรเขาเป็นคนเลี้ยงช้างใช่ไหมล่ะเลยก็เอามาไว้ตรงนี้แล้วในประวัติเขาว่า อะไร ไอ้พระนางเลือดขาวเป็นลูกเลี้ยงของตาสามโม จริงเท็จแค่ไหนก็ไม่ทราบเลยเขาก็เอามาไว้ตรงนี้ที่เดียวกันเลย
ครับ
อยู่ด้วยกันเลย
ตอนนี้ก็มีสร้างเป็นอาคารนะครับ
แล้วก็สร้าง อาคารใช่เป็นอาคารที่พักแก่
ก็ดูเหมือนว่าจะมีคนมา
ก็มากันเรื่อยๆใช่ใช่มาบูชา
สักการะอยู่เรื่อยๆดูตามที่ของมาบูชา
ใช่เดี๋ยวมากจะเอาน้ำแดงนะ
น้ำแดงเออทำไมเป็นน้ำแดงครับ
ใช่ ไอ้นี่ก็ไม่ทราบนะ เหตุผล
อันนี้ครับมีน้ำแดงเต็มเลยครับ
เนี่ย มีสกการะน้ำแดงซื้อมาไม่ขาดสายนะน้ำแดง
นี่ครับน้ำแดงเต็มเลย ครับน้ำแดง
คือเนี่ยน้ำแดงกัน ก็เพิ่งจะสร้างมาก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าที่ควร
ครับตามแผนตรงนี้จะสร้างเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะสร้างเป็นวิหารของแกเลย เป็นที่พักของแกเลย
ครับนี่ก็รูปของพระนางเลือดรูปปั้นพระนางเลือดขาว
ใช่ ใช่
อันนี้ยายเพชรใช่ไหมครับ
นี่ยายเพชรนิตาสัมโม
ตาสามโม
เป็นผู้เลี้ยงช้าง
ครับ
คือสารยักษ์เขาคือเลี้ยงช้างก็จะเอาไว้ตรงนี้
ครับแล้วก็มีช้างด้วยใช่ไหมครับ
ช้างด้วย
เพราะว่าเลี้ยงช้าง
ถ่ายรับได้ได้ใช่
อันนี้ก็เป็นรูปช้างนะครับ
ใช่
แล้วก็มีน้ำแดงเราไม่แน่ใจว่าทำไม
น้ำแดง ถึงแล้วใช่ไอ้
ถึงใช้น้ำแดง
ตรงนี้ให้เหตุผลไม่ได้นะน้ำแดงทำไมไม่เอาน้ำอื่นมาเนาะเอาแต่น้ำแดงมาอะไรวะหรือสีแดงมันเห็นถนัดดี
ใช่ครับ มันน่าจะมีที่มาที่ไปใช่ไหมครับ
ใช่ อะไรจะถูกแต่แพงให้แดงเข้าไว้นะ
<laughs>
ที่แดงมันอะไรไอ้เราก็ไม่ทราบตรงนี้นะที่ทำไมต้องเอาน้ำแดงมานะ
ครับ นี่ถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะนี่เราจะยังไงครับ
เราก็ต้องมีอาจจะมีล่ามหรือจะ มีคนที่นำเที่ยวมา
เป็นไกด์
มาเป็นไกด์มาอธิบายให้ฟังงั้นความเป็นมาของวัดเรานะ
ครับ เพราะตอนนี้คนก็ทยอยมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ก็จะเริ่มรู้กันเยอะแล้วนะ
ครับ ก็ถือว่านี่สร้างมาเมื่อปีที่แล้วเองนะครับ
ที่แล้วมีฉลองเสร็จ
เราน่าจะเป็นคณะแรกๆนะครับที่ได้มีโอกาสเข้ามาถ่ายทำ
ใช่ใช่ใช่ นี่คือประวัติของ
พระนางเลือดขาว
นางเลือดขาวแต่ ของเขาก็ว่า มาเป็นลูกเลี้ยงของตาธรรมโมยายเพชรเอามาเลี้ยงไว้แล้วก็
ครับ
คือมันหลายที่นะยมต้องกำเนิดออกมาเยอะ
ครับ
แล้วก็มีส่วนหนึ่งของพระเกิดนะ
ครับส่วนหนึ่ง
ที่เนี่ยตามประวัติจริงๆเลยนะ
ที่มา
ใช่
พร้อมกับประวัติ
แต่ว่ายังมีกอไผ่อยู่ยังมีอะไรอยู่ใช่ไหม
ครับกอไผ่ยังมีอยู่ครับเคยไปดูมาแล้วครับมีอยู่ครับ
ยังมีอยู่ ใช่ดีแล้วแต่ก็ที่ว่าในโบสถ์นะที่ไปดูรูปปั้นแกนะแกก็ยังมีอยู่ที่ว่าแกเลี้ยงช้างมีหลักช้างอยู่ตอนที่
มีหลักช้างอยู่
แค่ตอนสมัยที่สร้างโบสถ์ใหม่ๆขุดไปก็เจอพวกหลักช้างไปเจอโซ่ล่ามช้าง
อ๋อนี่คือ
ที่ตอนนี้ก็ ไม่ทราบว่า ไปอยู่ตรงไหนนะแต่ว่าไอ้หลักช้างมันยังมีอยู่เลยใช่
ครับ หลักช้างมีอยู่ เห็นวัสการพระอาจารย์ไปดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ
ใช่ใช่
ครับไป รบกวนพระอาจารย์อธิบายเผื่อจะเป็นประโยชน์ ให้ผู้คนที่เข้ามาจะได้เข้าใจนะครับ
ใช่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 
เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับที่ในพระอุโบสถนะครับมี รูปปั้นนะครับ รูปปั้นซึ่งไม่แน่ใจว่าสร้างสมัยไหนนะฮะ
ที่จะไม่
รูปปั้นของตาสามโมกับยายเพชรแต่ว่าสิ่งที่ มีการยืนยันว่ามีหลักฐานว่าที่นี่เคยเป็นที่เลี้ยงช้างมาก่อน คือมีหลักช้างด้วย แล้วก็มีรอยสนิมด้วยนะครับเดี๋ยวพระอาจารย์ จะนำเราไปสัมผัสไปดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาชมนะครับรูปปั้นของตาสามโมกับยายเพชรนะครับพร้อมกับหลักช้าง นะครับที่เป็นหลักฐานสำคัญว่าที่นี่เคยเป็นที่เลี้ยงช้างมาก่อน
แล้ว ก็รูปปั้นจำลองของพระเกิด
มีรูปปั้นจำลองพระเกิดด้วยนะนี่นะครับ แต่ว่า ของจริงเก็บไว้ที่ไหนครับอาจารย์
ของจริงอยู่ที่กรุงเทพแล้ว
ของจริงเก็บไว้ที่กรุงเทพนะครับ
นี่เป็นรูปปั้นจำลองสมัยก่อนคนจะมาเยอะมากแล้วมาปิดทองกันนะ
ครับ
เป็นรูปปั้นจำลองแต่ของจริงไม่มีแล้วไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แล้วเขาเอาเข้ามาแล้วใช่ใช่
พิพิธภัณฑ์เก็บไว้
แล้วก็ผู้ที่สร้าง วัด ก็คือ ตาสามโมนี่เป็นรูปปั้นของคนเมื่อก่อนนะจะปั้นตอนสมัยปีอะไรก็ไม่ทราบนะ
ไม่แน่ใจใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจแต่เป็นรูปปั้น สมัยก่อนแกจะเลี้ยงช้างส่ง
ครับ เจ้าเมือง
ช้างส่งปีละหนึ่งเชือกส่งให้
อ๋อปีละหนึ่งเชือก
อะไรนะราชา อะไรธิบดีที่หนึ่งอะไรนะให้หนึ่งปีละหนึ่งเชือกแล้วก็
ครับ
พอตอนสร้างพระอุโบสถก็สมัยลงหลักฐานลงอะไรก็ พูดไปก็จะเจอที่ล่ามเจ
อ๋อ อ๋อนี่เจอนี่นะฮะ
อ ที่นี่คือที่หลักล่ามช้างของตาสามโมยายเพชรตอนที่สมัยท่านยังเลี้ยงไว้
อ๋อ กับนี่หลักไม้เป็นหลักไม้
หลักไม้นี่คือยัง
ฝังดินอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
ฝังดินอยู่ยังคลอดอยู่เลย
อ๋อนี่นะฮะ
เลยที่คลอดนี่
นี่มีรอย
รอยคลอดนี่โซ่นะ
อยู่เลยนะ ครับ
ผูกโซ่ไว้
ผูกโซ่ไว้โอ้นี่นะฮะเป็นข้อยืนยันหลักฐานว่าที่นี่เคยมีการเลี้ยงช้างจริงนะ
ใช่ จะยังอยู่ ใช่ใช่ใช่
และนี่ก็เป็นอะไรนะเป็น
หินอะไรไม่ทราบนะตัวนี้นะ ทีนี้คือหลักช้างแน่นอนหินหลักช้าง
อ๋อนี่หลักช้างส่วนนี้อะไร
ทีนี้ก็นั่นแหละมาจากหลักช้างนั่นแหละเป็น
หลักช้างหมดนะส่วนประกอบของหลักช้าง
ใช่
แล้วนั้นก็มีอีกอันหนึ่งใช่ไหมหลักช้างหลักช้างหมด
ที่ใช่ใช่นี่หลักช้างนี่หลักช้างอยู่
อ๋อนี่ก็ใช่
ใช่หมดใช่ ไอ้การก่อสร้างไอ้คนที่ปั้นเราก็ไม่ทราบนะเขาเป็นคนปั้นให้นะ
ว่าเป็นสมัยไหนอย่างไรนะ
ใช่ ทำไมคนเรามาปั้นคล้ายลิงนะแล้วก็หน้าตาเนี่ย นี่ แต่นี่ก็ ใหญ่เพชรคือสองคนเป็นสามีภรรยากัน
ครับ ตาสามโมกับยายเพชรตามประวัตินะครับ
ใช่ ใช่จำประวัติเป็นผู้สร้างวัดเนี่ยใหม่ๆมา รื้อฟื้น มาตัดไม้ถางป่าแล้วก็เอามาสุมไฟไว้มาสุมไว้ แล้วก็เอาไฟไปจุดพอไปจุดนะ ก็ไฟไม่ไหม้อย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ไหม้ก็สงสัยเอ๊ะทำไมไฟไม่ไหม้ก็ไปดูก็มีเศียรพระขึ้นมา
อ๋อ
บางคนก็บอกพระผุดพระเกิดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ทราบเราก็เพิ่งจะมาดูใหม่อ่านตามประวัติดู
ครับ
แล้วก็พอเริ่มดังมาคนก็รู้จักแกก็ไปสร้างวัดเกิด
อ๋อครับ
เราต้องถือว่าวัดเกิดก่อน
วัดเกิด
แล้วก็มีวัดพระเกิดมาเตรียมที่หลัง
ครับ วัดพระเกิด
เนี่ยได้ต้นที่มาก็ขึ้นมาก็องค์นี้แล้วก็ ไปอะไรตัดแล้วก็มาสมัยมาเจอตาสามโมกับยายเพชรก็เอามะนางเล็กเขามาเป็นบุตรบุญธรรม
ครับ
แล้วก็พระเจ้าเมืองจะมาขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ตามประวัติที่เรียกว่าเป็นที่รู้กันโดยทั่วไป
ใช่พอที่ทราบมา ใช่ใช่
ครับ
แล้วก็ยังมีประวัติอยู่ตรงนี้ ว่าพอสังเกตนะ
ครับพอสังเกตได้พอเข้าใจสมมติว่านักท่องเที่ยวมาจะได้เข้าใจว่าจะไปจุดไหนอย่างไรได้บ้างครับ
มีประวัติ
ครับนี่เป็นประวัตินะครับประวัติ
ของวัดเกิดนะพอสังเขป
ครับ ครับประวัติวัดพระเกิดนะครับวัดพระเกิดนะ
ใช่โอเค
ครับ
แล้วก็นี่อีกหนึ่งแผ่น ชุมชนของพัทลุงนะ
อ๋อมี การพูดถึงชุมชน
เข้ามา มาทำไทย
ครับ
มา
อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับ
ใช่ เท่าที่ทราบมานะ
ครับ ครับนี่ก็ได้ ทราบรายละเอียดพอสังเขปนะฮะ
ใช่
เรียกว่าถ้ามาท่องเที่ยวก็จะได้ รู้จุดว่าถ้ามาที่นี่ นะครับต้องไปที่จุดไหนอย่างไรบ้างนะครับ
ใช่ใช่ก็ไม่ไกลตัวอำเภอประมาณไม่เท่าไหร่นะ
ก็ถือ ครับ
มันมาหลายทางได้มาเข้าทาง เข้าทางบางแก้วก็ได้เข้าทางหลังอำเภอก็ได้
ครับหานเทาก็ได้ใช่ไหมฮะ
หานเทาก็ได้หรือมารถไฟก็ได้
รถไฟหานเทาก็ได้
มารถไฟก็ลงหานเทาแล้วก็เอาจ้างมอไซค์มา
อ๋อมีมอเตอร์ไซค์สามารถมาได้ด้วยโอ
ใช่มาใคร้ที่จะมาดูตามติดตามมาดูผลงานของอยากมาคนบ้านไกลบ้านใกล้นะที่ใครอยากมาจะมาทางไหนมารถไฟก็สะดวก
ครับ ครับ ครับ
มาก็มาลงที่สถานีหันเทา
ครับ
แล้วก็จากหันเทาก็มันจะมีมอไซค์รับจ้างก็ถ้ามอไซค์จ้างมาก็ประมาณ60 บาทถึงวัดแล้วนะ
ครับ ครับ ครับสุดท้ายนี้พระอาจารย์จะฝากถึงนักท่องเที่ยวเชิญชวนอย่างไรบ้างครับ
ครับ คือก็ ให้เรามาดูก่อนนะว่ายังไงสภาพวัดเราเป็นยังไง
ครับ
และบูรณะยังไงอยากให้มา ทุกคนแหละทุกคนแหละเชิญญาติโยมทุกคนแหละอยากให้มาเที่ยววัดพระเกิดกันมั่ง คือมา ทำบุญมาเกิดใหม่กันอย่างนี้นะ
ครับ
วัดพระเกิดคนก็ บางคนก็มาสะเดาะเคราะห์ต่อตาเหมือน แบบให้ได้เกิดใหม่มันชื่อ
ครับ
เป็นมงคลด้วย
ชื่อมงคลครับ
ใช่แล้วก็เจ้าวาดก็ชื่อมงคลด้วยนะวัดสุนจันทร์มงคล
อ๋อ
มันคล้องจองกับวัดพอดีเลยใช่ใช่
คลองกันจองกันอยู่ ครับก็มาไม่ยากเลยนะครับก็เดี๋ยวนี้เดินทางสะดวก
ไอการมาไม่ยากคือการเดินทางสะดวกมากตอนนี้
ถนนหนทางสะดวก
ถ้าเกิดมาด้วยรถมาหลายๆเป็นหมู่คณะก็โอเคมาแจ้งก่อนได้ฮะ
ครับ ครับ
มาแจ้งก่อนที่เบอร์ท่านเจ้าอาวาสเลยนะได้แล้วก็อาจจะมาพอมาถึงวัดก็จะมี
ครับ
พระแนะนำให้นะมาดูจุดโน้นจุดนั้นนำเที่ยวในวัดเราอย่างเดียวนะใช่มาแนะนำให้เราก็ไม่ไกลบางแก้วพออยู่ที่นี้ก็ไปบางแก้วได้ไปวัดอะไรได้เหมือนกัน
นำเที่ยว ครับ ครับ
สถานที่สำคัญ
หาดใหญ่ก็ไม่ไกล
ไม่ไกลไม่ไกลกิมยงไม่ไกล
นคร ตรังไม่ไกล
มันเป็นจุดศูนย์กลางใช่
ครับ ครับ
โอเค
อาจารย์จะฝากมีเบอร์ติดต่อได้ที่ไหนยังไงครับเผื่อว่าญาติโยม
ติดต่อเจ้าอาวาสก็ 082-238-7844 หรือติดต่อไอ้ตัวฉันเองก็ 081-961-7615 คือก็เป็นคณะทำงานที่วัดนี่เลยนะเป็นพระอยู่ในวัดนี่แหละ
ครับนี่ก็สามารถติดต่อมาตามเบอร์นี้ได้นะครับถ้าจะมา
ได้ ใช่ให้ความสะดวก
แจ้งล่วงหน้านะครับก็ได้
แจ้งล่วงหน้าก่อนสัก 2-3 วันนะฮะจะมาเป็นหมู่คณะเนี่ยจะได้เตรียมอะไรให้จะไม่ได้
ครับ ครับครับ
ครับ
ก็กราบนมัสการพระอาจารย์มากนะครับที่ได้ให้คำแนะนำในวันนี้นะครับ
ครับครับครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสาธุสาธุครับอนุโมทนาด้วยบุญด้วยครับสาธุ
นมัสการครับ